ที่เรานั่งสัมภาษณ์อยู่ฝั่งนู้นน่ะ
มันห้อง
อ๋อ
หาหาซีซีหาซีซีนั่นน่ะ
ฮะ เอาไม่ใช่ป้าบอกไม่ใช่แม่บอก
เออข่อยบ่เสียมัน
ที่
มันห้องมานานแล้ว
นั่น
เออวันนี้มันออกอีหลี
นั่นเอาไม่ใช่แม่บอกเล่าให้ผมฟังวันนั้น
บอกลูกซ้ายถือ
เฮ้ยอย่าบอก
ลูกชายถูก
เก้าหมื่นเก้าหมื่น
มีดี ทุกตัวมีหมดทุกตัว
ถูกถูกเก้าหมื่น
เออเฮ้ยบอกให้ได้ไวๆจะได้ไป
อืม
เอาแล้วกุ้งอะแม่กุ้งหนูลงมาตั้งห้าสิบโลจะไปทอดยังไงหมด เออ หมดดิทอดให้หมดเลยเด้อวันเนี้ยมันขายแม่โอ้ยแม่ทอดไข่ดีทอดก็ไม่ทันแล้วนะ
อืม
เบิร์ดก็ได้มานะ
เออวันนั้นก็ขาย
กำแพงเพชร
วันนั้นก็ขาย
คุณแม่มาจากกำแพ
ขายกุ้งกุ้งทอดบ่
เออกล้วยไข่กำแพงเพชร
งเพชร
ไม่ใช่กุ้งเน่า กุ้งทอด
ไม่เน่าไม่เน่า
เอาเก้าหนึ่งอีกแล้ว
เออ
อืม มันจะมาอีกกันเด้ มันจะมาหนึ่งเก้าอีก
แล้วไปดิวันนี้นั่งรถมาบอกมึงซื้อเอาเด้อเก้าเก้ากับหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งว่างั้นเนาะเราเออ ว่าหมูหวานตอนเช้า ทีนี้ไอเนี่ยมันเมารถที่ตาย มันไปได้บัตรคิวหนึ่งเก้าหนึ่งอีกไปเที่ยวคำชะโนดอ่ะได้บัตรคิวหนึ่งเก้าหนึ่งมึงเออมึงอย่าตัวกูนะเออแท้ๆตัวจะบอกค่อยนะนะว่างั้นนะ
แม่เพิ่นได้เป็นแสน
ก็หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยเนาะเออกับเก้าเก้าอ่ะแต่อีกานะห้องอีหลีแต่มันห้องอยู่ทุกมืออีกาเนาะเก้าเก้าเออมึงจะห้องน้ำไหลไหลสิไปซื้อเอาดอกขนม
เอ๊ะ เจ๊ตัง
อาจารย์
เจ๊ตังจำจำที่นกเอี้ยงร้องทักเขาได้ไหมสี่ห้าสี่ห้าน่ะ
อะไร นกเอี้ยง
เออ ที่เรานั่งสัมภาษณ์อยู่ฝั่งนู้นน่ะ
มันห้อง
อ๋อ
หาหาซีซีหาซีซีนั่นน่ะ
ฮะ เอาไม่ใช่ป้าบอกไม่ใช่แม่บอก
เออข่อยบ่เสียมัน
ที่
มันห้องมานานแล้ว เออวันนี้มันออกอีหลี
นั่น เอาไม่ใช่แม่บอกเล่าให้ผมฟังวันนั้น
บอก
คนละคน
บอใช่บอก
คนละคน
คนละคนเนาะ
นี่อีกายังห้องอยู่เก้าเก้า
เออ นั่นเอ๊ะเดี๋ยวดูของเราก่อนมีเก้าเก้ามีเหรอ
คงได้เยอะเจ้
เดี๋ยวลืมกลับไม่ใช่ดอกเดี๋ยวลืมกลับกลับเนาะเอาก็กลับไปซื้อเลยเนาะเดี๋ยว
สวัสดีคุณนินทิวาด้วยครับ
เรียงหมดเลย
นินตวานะครับ
ถือหน่อย
ว่าจะออกเช้าใบเลี้ยงใบก็ได้หลายละ
ถือโทรศัพท์ไอ้นี่ถ่ายดิ
แม่ถึงเท่าไหร่ก็แม่จ๋าเราฟังไหมเนี่ย
มีไหมเก้าเก้า
ลูกซ้ายถือ
เฮ้ยอย่าบอก
ลูกชายถูก
เก้าหมื่นเก้าหมื่น
มีดี
ถูกถูกเก้าหมื่น
ทุกตัวมีหมดทุกตัว
เออบ่บ่ถือตัวคุณแม่เอง เดี๋ยวแม่จะให้ดู
เก้าหกเก้าเจ็ด
แม่จะให้ดู
เก้าสามเก้าสอง
จริงไม่ถูกแต่ว่า
เก้าหนึ่ง
จ้าแม่
เออ ถูกใกล้เคียงแต่เบิกเงินบ่ได้อ่ะ
เก้ามี
อ๋อ ถูกถูกใกล้เคียง
เอ้าทำไมมีใบเดียวเหรอเก้าเก้าไม่ได้กลับด้วยนี่
ฮะใต้ดินเขานี่แหละ
มีทุกตัว ยกเว้นไหน ตั้งแต่เก้าศูนย์
คุณแม่บอกว่าถูกเก้าหมื่นนะคะ
เก้า
ก็เป็นลูก
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
ลูกชายนะคะ
เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เฮ้ย เก้าเก้า โอเค มีหมด
อ่า
มีหมด อ้าวมีหมดจริงๆ
อันนี้ใครซื้อ
มีหมดจริง
เนี่ย
เหรอ
เนี่ยเนาะ
ๆ มีหมด มีหมด
จ้าแม่
งวดนี้
ว่าจะอะไรแม่
แม่ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้วร้อยหนึ่งคูณห้าสิบว่ามันจะบ่พอใช้
งวดนี้ผมไม่ใช่หมาแล้วเด้อ งวดนี้ไม่ใช่หมาละ
นี่ไปซื้อเพิ่มเนี่ย
ซื้อไปแล้ว
ไม่รู้ละก้าวอะไรมาผมโดนหมดแหละ
จ้าแม่
บาทละเก้าร้อยนะเนี่ย
ตัวไหน
เนี่ย
กลับด้วย
ตัวไหนแม่พูดเลยหนูอยู่ใกล้ไม่ได้มันไอ้นี่
กลับด้วยกลับด้วย
ห้าสี่สาม
เออ แม่ไม่ต้องโชว์แม่
ผิดแต้มเดียว
อันนี้โชว์ไม่ได้
เอ้
ผิดแต้มเดียว
ย
อ่า
คุณแม่ซื้อห้าสี่สามแต่ว่าออกห้าสี่สี่
เฮ้ยแล้วเหรอ
แต้มเดียวเนาะแม่เนาะ
จนได้เงินหกแสนไปเมื่อ
แต้มเดียว
ถ้าแม่นตัวนี้ออกได้หลายปานใดแม่
หกแสน
หกแสนบาทละเก้าร้อย
ดูลอตเตอรี่เสร็จ
ถ้าแม่นตัวนี้ออก
หกร้อยหกร้อยคูณร้อยห้าสิบ
แต่อย่างละใบนะ
จ้า
ไม่ได้เยอะอย่างละใบ
โอ้งวดนี้ได้แม่จ๋า
อย่างละใบ อย่างละใบ
งวดนี้ล่ะแม่
วันนี้น่ะ
แม่ชอบตัวไหน
ถ้าอย่างละใบ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
มันสิบห้าใบใช่ไหมล่ะ
ฮะ
หนึ่งเก้า
ใบหนึ่งมันก็สองพัน
งวดนี้แม่ชอบหนึ่งเก้าหนึ่งอืม
ได้กำไรได้ห้าร้อย เอาแค่นั้น เอาแค่นั้น
หนึ่งเก้าหนึ่งกับเก้าเก้าเรา
เอาแค่นั้น เอาแค่นั้น
เก้าเก้าเราบัดนี้ไปเห็นอยู่คำชะโนดอ่ะเจ็ดห้า
จ้าแม่
เออเราก็มานั่งที่ยุคพื้นเนี่ยเห็นอีกห้าเจ็ด
คุณยายเป็นยังไง ฟังคนข้างๆก็ถูกแล้วคุณยายถูกคุณไหม
เดิมจะมาหรือเปล่า
จ้ะ
อยากถูกอยู่นะ
อยากถูกอยู่เนาะ
แต่แม่เคยไปได้อย่างที่ล่ะ
เออ
ฮะ
เคยไปได้ของอย่างที่
เออคุณยายอายุ หกสิบเจ็ด
ค่อยไปได้แบบนี้
เจ็ดสิบหกกลับกันก็เป็น
เคยถูกอย่างที่ถ้าไปเอาเลขคนอื่นมาซื้อจะบ่ถูก
เก้าสิบเจ็ด
เนี่ยเพิ่งมาถึงเลขเลขของอาจารย์นกดี้เนี่ย
อ้าวเก้าสิบเจ็ด เตะใส่โกเราอย่างเดียวเนาะ
เลขคนอื่นนี่บ่ค่อย
เดี๋ยว
ที่ว่า
ถูก
ที่ว่าแม่เฮ็ดขนมขาย
จ้าแม่
เอาแป้งใส่กระมัง
ใส่กระมัง
เออใส่กระมังแล้วก็เทน้ำลง
ค่ะ
แป้งแป้งมันน่ะนะก็ยวบลงไปเป็น
เห็นเห็น
อืม
ขึ้นเป็นเลข
ค่ะ
เออสี่สามห้าสี่สาม
อืม
แม่จังได้ใส่แพ็คแพ็ค
อะไรยายว่าอะไร
แพ็คเอาผักแม่เนี่ย
ทำยังไงนะคะคุณแม่
ฮะ
ฮะ
ทำยังไงคะเมื่อกี้
เทแป้งเทน้ำใส่แป้ง
เทน้ำ
เออจะนวดแป้งเฮ็ดขนมขายแล้ว
เห็นเลขบ่แม่
เออ เป็นตัวเลขขึ้นมา
อะไร อะไร
เทเทน่ะเทน้ำใส่
เอาไหมอะไร
เทน้ำร้อนใส่แป้ง อ่าวันนี้ก็จะนวดเนาะมาแป้งก็ยวบลงไปเลยห้าสี่สาม
แป้งมันไหลลงมาเป็นห้าสี่สามเลย
มันยุบลงไปเลย
แป้งทอดแป้งทอด
ตัวมันจมตัวมันจมเต็มไม้มันทัดเลยจนลูกว่าแม่แม่ไปเอาเลขมาจากไหนซื้อเฉียวไปเฉียวมามาจากแม่เป็นหยังซื้อเลขจะพิดแต้มเดียวแต้มเดียวจังซี่
อืม
จ้ะ แสดงว่าแม่เป็นคนมีดวงตัวนี้
แป้งแป้งทอดแป้งทอดกุ้งเนี่ยนะ
เออ แป้งมัน แป้งมันสำปะหลังเราน่ะ สิเฮ็ดขนมแป้งสัน แป้งแป้งแป้งมัน
อืม
แป้งมันจ้ะแม่
สิงคโปร์เนาะเฮ็ดลอดช่องสิงคโปร์หา
อ๋อ จะทำลอดช่องสิงคโปร์
แม่แม่ได้เรื่อยเคยได้เรื่อย
อืม
ไปเถียงกับพระมาก็เถียงเดะ อาจารย์ อาจารย์จะใช้ฉันไปถึงไหน โยมอะต้องเอาหัวหมูไปนึ่งอีก
จ้ะ
เอาน้ำใส่กะละมังใหญ่จั่งซี้เนาะ ค่ำแล้วนอนได้ตื่นหนึ่งแล้วล่ะ
จ้ะ
เขาให้เป็นหัวหน้างานที่ว่ายกช่อฟ้านะ
อือฮึ
สร้างพระประธานเข้าโบสถ์ก็แม่นบัดเนี่ย
ค่ะแม่
จมน้ำลงเนี่ย เป็นตัวเลขลอยขึ้นมา533
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
เอ๊ยแม่ได้ 400,000
โอ้
แม่ได้สี่แสน
งวดห้าสามสามได้สี่แสน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ดวงจะถูกก็ห้าบ่
ว่ะ
คือไม่มักห้าเก้าไว้
แม่เวลาแม่
แต่ว่าใครใครมา ใครเข้ามาห่าลางเที่ยเขาทายถูกอยู่เดะว่า คนเนี่ยมึงเป็นนิสัยจั่งใดมาจั่งใด
เฮ้ยเมื่อกี้ของพี่มีห้าเก้าป่าวะ
แม่แสดงว่าแม่เป็นคนมีเซนส์บ่จ้ะ
จัก บ่รู้เด้อ
เวลาไปทำบุญหรือว่าไปอยู่สถานที่ใดนี่แม่อาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขประมาณนี้หรือเปล่า
เออ ๆ ถ้า ถ้าเราสิได้ เรามองเขาสิขึ้นมาให้เราเห็นเอง
กัปตัน
อาจจะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่แม่ทำแล้วแม่ก็มองเห็นเป็นเลข
ของพี่ไม่มีห้าเก้านี่หว่า เก้าห้านี่หว่า
ประมาณนั้นน่ะเนาะ
หรือเปล่า
เออว่ะ
แล้วคุณแม่เข้ามาตรงนี้คุณแม่
แม่
เนาะ
เห็นเลขตัวไหน
ห้าเก้าห้า
อืม ใช่
75
เจ็ดห้า
75 อยู่บัดนี้
แม่เห็นอยู่ตรงไหน
อยู่กับพื้นเนี่ย
เอ้า
นี่เลย
ตรงไหนอะแม่ศาสตร์นี่บอก
ใต้ศาล
โอ้ยใส่ศาสตร์พี่น้องว่าสิทายให้เบิ่ง
อยู่ที่เรานั่งทับนี่นะ
อ่ะไม่เป็นไร แม่บอก
ห้าเจ็ดเอาไหนลุกหน่อยครับผมจะดูเลข
ตัวเลขที่เห็นคือ
ถ้าคนบ่นี่ก็สิบ่เห็น นี่
อืม
นี่ นี่ก็ยังบ่เห็นเลย
ตรงลงมาเลยใช่ไหมตรงนี้เลยใช่ไหมตรงที่มียายนั่งเลยใช่ไหม
ใช่
เลขอะไรนะครับยาย
เขาคงให้ 57
ห้าเจ็ดเอ้าเดี๋ยวเราจะเริ่มดูตรงนี้
ห้าเจ็ด
จะมีเลขห้าเจ็ดไหม
แม่หนูถามแน่แต่ละงวดนี่แม่เห็นเลขจักเทื่อค่ะ
เอ้าเราลืมเลขนี้
ค่ะบางทีบางทีถ้าเขาบางทีเขาก็ปิดตาเรา
หรือว่าเอาคือเห็นแล้วก็เอาเลยบอก ฮะ
เออ แม่นหยังน้อมาปิดตาบ่ให้มองเห็นตัวเลขอีก
อืม
มาเด้อนี่ ข้าพเจ้าลำบากจังเลย เขาก็
ค่ะแม่
เออ เดี๋ยวก็ขึ้นมา อืม แต่อีพักนี้แม่บ่เข้าวัด อืม บ่เข้าวัดเพราะหยัง
เพราะหยังแม่
ความประพฤติ เออ
อ๋อ
แม่เลยบ่อยากเข้าไปก็
อ่ะเข้าใจกันบ่ว่าล่ะ
แต่ว่าชอบ ชอบทานคนกินเดะบัดนี้ อืม ชอบให้คนกิน ผู้ใดมาตกทุกข์ได้ยากมา มึงโซเซกโซเซมานี่ให้กินได้เบิดล่ะ ขายของก็จริง มึง มึงจะ กูจะขาดทุนแต่ไร่ก็ยังอยู่ เพิ่นว่าเดะล่ะ เออ
คือเห็นใครก็ได้ที่เราว่าอยากทำบุญกับคนนี้เราก็ทำเลยไม่จำเป็นต้องเข้าวัดก็ได้
อยากให้กินเอออยากให้เขากิน ใช่ๆพระบ่อดบ่อยาก
ค่ะ
แต่ว่าคนเราธรรมดาเราเนี่ยอดอยากแม่นบ่ล่ะ แต่ความ ความรู้สึกเป็นอย่างงั้น โอ๊ย อย่ามาถ่ายกันเลยว่ะ
อ่ะแม่แม่เว้าต่อกำลังม่วนฟังอยู่ พี่น้องสิได้รู้จักนี่นำ
อา
ถือว่าเป็นการแบ่งปัน
แม่น
แบ่งอันบุญบุญโชคลาภนำแม่
เราที่จริงอะ พระเพิ่นไปทางใดเพิ่นบ่อดบ่อยาก มีแต่คนให้คนทำแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
อย่าง อย่างหมู่เราไปจั่งซี้ เขาบ่รู้ว่าเราอดเราอยากดอก แต่แม่อะเบิ่งหูเขา เห็นเขาเดินมาจั่งซี้ เออ มันจะ
แม่ฮู้เลยบ่
รู้ งูเขาเขาบอก
ถ้าแม่นว่าผู้นี้อยากให้อยากทำก็ทำเลยแม่นบ่
แล้วทำทำยังไงฉันไม่มีเงินถึงยี่สิบบาท ฉันมีแค่เก้าบาท ฉันจะได้กินไหมได้
นั่งนั่งได้อีกแถวหนึ่งครับ
มามาใกล้ๆหายบอกนี่ก็เป็นผู้ซ้ายน่ะก็เป็นนั่นแหละ
ตรงไหน
อ่ะแม่สรุปตัวเลขให้หนูแน่งวดนี้แม่ชอบตัวไหนมากที่สุด
ก็ตัวหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะแหละ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ
กับตัวเลข
อ้าว
เก้าเก้า
ไม่รู้แล้วงวดนี้เรากลับแล้วด้วย
อ่า แต่ใจเจ็ดหานี่เห็นแล้วยังบ่มักเขาไม่เห็นซ้ำสอง
เจ็ดห้านี่ก็ไม่ชอบแต่มาเห็นซ้ำสองอีก
อุ้ย
สามตัวนี้มั่นใจหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สองตัวมั่นใจเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เอา
ห้าเจ็ดนี่ไม่ชอบแต่ว่ามาเห็นอี
เนาะ
อุ้ย
กรอบ
ชอบเลย
เจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดแม่
นี่ชอบเลย
ไปกลับใช่ไหม
ถ่ายถ่ายรูปไปเด้อ
ไม่กลับกลับก็ได้ กลับเถอะ
ฮะ
อืม
กลับเถอะ
กลับเถอะ
อ๋อกลับเลยเนาะเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ
อ่าคุณแม่คะขอบคุณมาก ขอให้คุณแม่โชคดีมีโชค
อุ้ยถ่ายรูปให้หน่อยเด้อ
มันจะมีคนว่า
ลาภนะคะ
ถ่ายรูปให้ป้าหน่อยเด้อ
ยายปังแกตับแตกตายแล้วแกแทงเลขแกไม่คูณอ่ะซื้อไปเลยพันเจ็ดอ่ะ
ไม่ไม่ตอนขึ้นมา
ฮะ
อืม
หนึ่งสองอ่ะ เออหนึ่งสองไม่คูณมันออกสองหนึ่ง
อ๋อเอาไปกลับดี
อืม ไม่คูณอะไรครับไม่คูณเนี่ย
ไม่
ไม่
กว่านะแม่เนาะ
ชอบว่ามึงต้องมา
สองสองเป็น
ยังไง
สองสองเป็นสี่ป่ะ
มึงต้องมาตัวนี้ ยังไงมึงต้องมาอย่างนี้ไง
อะไรคูณ
อ๋อ มันใจร้าย
เออ อะไรคูณ อะไรคูณอะไรครับ
ไม่คูณเขาแถมให้ก็ไม่คูณอ่ะใส่
อะไรคือแถม
เอาตามนั้นแหละ
บกลับบคูณไว้
แต่ให้เราไปกลับดีกว่าเนาะแม่
อืม
กันไว้เนาะ
อย่าบอกคูณ อย่าบอกบวกหลาย
ใช่ไหม
อ่า
นะคะ แม่ขอบคุณมากค่ะขอให้คุณแม่โชคดีนะ
บอกว่าซื้อกี่ใบยังไงเนี่ยเอ้าขอบคุณคุณยายคุณยายชื่ออะไรนะครับ
จ้าซื้อเหรียญซื้อฟังซื้อแทนนางคำโพสี
นางคำโพสี
บ้านเลขที่สามสิบหกทับหนึ่ง
อืม
ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
อืม เอาขอให้คุณยาย
อ่าเบอร์โทร
เออเบอร์โทรด้วยเหรอ
เบอร์โทรจำไม่ได้
ลงท้ายด้วยอะไรเลขท้ายมี
เออ
นี่นี่ลงท้ายนี่นี่เขียนไว้เนี่ย
อย่าบอกนะมีเก้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เผื่อคนฟังแม่แล้วเขาโชคดีเผื่อเขาอยากจะทักทาย
อืม อ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับแม่
โอเคแม่
ชื่อเล่นแกชื่ออะไรชื่อปัง
แม่ขอบคุณ
ชื่อฟัง
คุณแม่ปัง
ปังปัง
ปังปัง
ปังปังเอ้าปังสมชื่อเลยครับเออเอา
สมชื่อ แม่เฮงๆรวยๆ แม่จ๋าขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธุนะคะ
สาธุสาธุ
ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่อยู่ตำหนักของอาจารย์นะคะคุณแม่ปังนะคะสุดยอดมากนะคะ
ฮะ เออ มาได้ไงวะ ฮะ รอดมาได้ไง
แหม.